ข้าวหลามกะทิสดๆครับ <coughs> นั่งเผาบนเตาเลยนะ น้ำกะทินะครับที่เอา มาใส่ใน ข้าวหลามนะครับเราก็จะปรุง สามอย่างนะครับ น้ำกะทิ เกลือนิดหน่อย แล้วก็ น้ำตาลน้ำ น้ำตาลนี่เราจะใช้น้ำตาลเป็นน้ำตาลปึกครับจะมีความหอมแล้วก็ผสม น้ำตาล อันนี้ ที่เป็น น้ำตาลทรายธรรมดาเข้าไปด้วยเพื่อให้มีทั้งความหวานแบบหวานนัวแล้วก็ หวานแหลมครับ เราจะปรุงให้มันออก รสหวานกว่าที่เรากินปกตินิดนึง แล้วเราก็เอามาหยอด ใส่นี่ครับ ใส่เป็นน้ำของข้าวนะครับข้าวนี่เราจะ เขาเรียกว่าบ้านเราเรียกมาเนาะหมาข้าวไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอาน้ำกะทิ <coughs> ที่เราปรุง เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเลยครับ มาใส่ น้ำกะทินะต้องผสมน้ำ ไปด้วยนะไม่ใช่น้ำกะทิเฉยๆครับ ไม่งั้นข้าวหลามมันจะไม่สุกครับ แล้วเราก็มานั่งเผาอย่างนี้ หาอะไรปิดตรงนี้ซะ หาตามสะดวกครับผมมีใบตองผมก็ใช้ใบตอง แล้วก็เผาไปเรื่อยๆเลยแหละจนกว่ามันจะเนี่ย ไม้มันจะดำครับแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ เผาข้างล่างของ ข้าวหลามนี่ก่อน ไล่ขึ้นไปอย่างนี้ครับ จนกว่า ควันไอ้น้ำมันจะเนี่ยครับไม่มีนะ ก็ค่อยๆระอุทีละนิดทีละหน่อยไปครับ นี่ก็นั่งทำมาตั้งหลายนาทีแล้วเนี่ย เป็นนี่ครับตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีแล้วเนี่ย เผาไปเรื่อยๆ ข้าวหลามกะทินี่ใช้ข้าวใหม่นะครับจะใช้ข้าวเก่า เป็นข้าวเหนียวใหม่ มันจะนุ่มเหนียวครับ ข้าวที่เก็บเกี่ยวประมาณเดือนพฤศจิกา ตุลาพฤศจิกาเนี่ยเอามาสีใหม่ๆแล้วก็มา ทำนี่ครับมันจะนุ่มเหนียวอร่อยมากๆ เนี่ยชีวิตของนี่ครับ คนบ้านนอก หน้าหนาวก็ได้กินอย่างเงี้ยโอ้ยอร่อยมากๆเลยนะครับเนี่ย ชีวิตหน้าเตาฟืนครับ เดี๋ยวผมจะเผาข้าวหลามต่อจนกว่าจะเสร็จนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ